ครับก็กราบสวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงช่องของรักใจ Channel นะครับ อ่าว่าเราก็ต้องทำต่อนะครับมันชนกันเดี๋ยวไม่มีเวลาทำจริงๆนะครับก็มันก็จะบีบหน่อยนะครับบีบหน่อยก็ เร่งรัดทำนะครับทำให้นะครับจะได้ส่งกลับทีเดียวเลย หนึ่ง หนึ่งสองสาม สามสามกล่องกล่องนี้รวมกล่องที่สี่นะครับ อยากจะส่งกลับทีเดียวในวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้ ถ้ามีเวลาก็จะส่งวันนี้เลยนะครับนะฮะ น่าจะมีก็ เกือบจะห้าโมงแล้วนะครับนะ จะได้ พ้นภาระ <laughs> ไม่ไม่ได้พ้นภาระนะครับคือจะได้ มีเวลาทำให้นะครับไม่ดองของจะไม่ดองของเพราะพอดินพอกขาหมูเมื่อไหร่นะครับมันจะทำให้รู้สึกว่าเราขี้เกียจนะครับเราขี้เกียจนะครับไม่อยากทำวันประกันพรุ่งนะครับ โอเคว่างแล้วก็ทำเลยไปดูกันเลยนะครับ นะครับก็มีสบู่สครับครีมนะครับเมื่อกี้ก็เพิ่งตรวจไปนะครับฝุ่น ฝุ่นพวกนี้อาจจะเยอะหน่อยครับฝุ่นเศษนะครับ นะฮะไม่ว่ากันเนาะ มาแล้วก็ ตรวจต่อกันเลยนะครับนะฮะคลิปอาจจะ ต่อเนื่องกันหน่อยนะครับ อ่าแต่ละคลิปอาจจะสนุกบ้างมีเนื้อหาปนไปนะครับแล้วก็แล้วแต่ว่าแต่ละเนื้อของแต่ละท่าน นะครับมีเนื้อหาแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย ครับนายธีรนันท์นะครับมีเบอร์โทรด้วยนะครับคุณธีรนันท์นะครับ แล้วก็ส่งมา นี่ติดต่อผมมาหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะโอเคครับ ครับ เปิดในนี้แล้วกันนะครับ แกะมาเลยนะครับแกะมาเลย ปึ๊บ นะครับเปิดมาเลยนะครับคุณธีรนันท์ ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ครับนี่ก็มีตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับพี่ธีรนันท์ ส่งมาจากไหนเนาะ ไม่ได้เขียนที่อยู่กลับด้วยนะอ่า ไม่ได้เขียนที่อยู่แต่มีเบอร์โทรอย่างเดียวนะครับมีเบอร์โทร โอเคนะครับก็ตรวจกันไปนะครับ ตามเนื้อหานะครับ เอ อ๋อนะครับแกสงสัยจะเข้าใจว่าหินชนิดนี้มีทองคำไหมหรือเปล่านะ นะตัวนี้เป็นกรวดทรายนะครับ ตัวนี้ไม่มีไม่มีคุณสมบัติของความเป็นทองนะครับจะเป็นแร่คอร์ส แร่คอร์สนะครับ เป็นตัวเดียวกับ คล้ายๆกับ เพนไนท์นะครับตัวคล้ายๆกับเพนไนท์แต่ว่ายัง มันยังไม่จับนะครับยังไม่จับยังไม่จับ ก็เป็นพลอยอ่อนเหมือนกันนะครับ นะพลอยอ่อน เป็นคอร์สเนี่ยแหละครับนะคอร์สคอร์สครับอายุยังไม่ได้แล้วก็ยังไม่ถึงใช้เวลาอีกนานหลายเลยนะครับ นะครับ แร่เคมี การจับไม่เหมือนกันนะครับการ ทำโครงสร้างเหมือนเราสร้างหมู่บ้านสร้างอำเภอนะครับว่า เออจะขึ้นตรงยังไงนะครับพลอยก็เหมือนกันชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้อ่า อ๋อนะครับนี่ก็เป็นซิลิก้านะครับเป็นคอร์สเหมือนกันนะครับเป็นคอร์สนะครับคอร์สเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวช่วงก่อนผมอธิบายผมก็จะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะนะฮะเดี๋ยวจะ นะครับก็ นะผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมต่อรองแต่แต่ละคนไว้ <laughs> ยังไงนะฮะก็เห็นอกเห็นใจกันนะก็ช่วยเหลือกัน นะครับ อ่าอันนี้ก็เหมือนที่ผมเคยตอบไปแล้วนะครับนะครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆหยกใสนะครับ หยกใสนะครับ อ่าเดี๋ยวผมตรวจตัวนี้ให้ดูนะครับหลังจากคลิปที่แล้วก็ไม่ได้ตรวจเดี๋ยว เผลอแวบหนึ่งเดี๋ยวจะเอาของพี่นนท์เขาตรวจให้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมตั้งไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเช็คก่อนนะครับเช็คค่า นะครับ การที่ผมใช้อุปกรณ์เครื่องนี้นะครับเรามาตรวจหินเนี่ยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเครื่องผมนี่จะ คอมมันจะรวนมากนะครับรวนมากรวนมากนะครับ นะ คอมมันจะรวนจริงๆนะครับ หลายท่านโอ้โหไม่เข้าใจนะครับ นะ นะเกวัดมันจะไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับ นะเกวัดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูเกวัดมันจะขึ้นไหมครับมันไม่ค่อยขึ้น นะครับ ผมถึงไม่ค่อยอยากจะ ตรวจหินนะครับไม่อยากเอาหินมาตรวจเท่าไหร่นะครับ ทั้งท่านที่ผมก็ดูออกนะครับเนี่ยครับมันจะขึ้นนะ เห็นไหมครับมันขึ้นรวนเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับมันจะไปวิ่งวิ่งไม่ตรงเลยนะครับอ่า นี่ครับอันเนี้ยคือถ้าเป็นพวกหินพวกอะไรเงี้ยครับ คือมันล่าสุดมันตรวจมานะครับ นะครับเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ คอมมันจะไม่วิ่งนะครับ อืม ใช่ไหม เมื่อคอมมันไม่วิ่งเราทำไง นะฮะ ก็ต้องครับ พี่ที อ่าพี่ธีรนันท์นะครับอันนี้ก็เป็นหินกรวดนะครับกรวดมนต์ธรรมดานะครับเป็นคอร์สธรรมดานะครับ นะครับก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับหินอย่างนี้ก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้ามาตรวจตัวนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวตั้งให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับ มันก็จะขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับตัวเครื่องนี้นะครับจะขึ้นอยู่แค่นี้นะครับผมตั้งไว้ศูนย์เลยนะ อันนี้ก็คือ นี่ความรู้แบบใหม่เลยนะครับมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับ ขึ้นสถาสถานะแบบนี้เลยนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะขึ้นสถานะนี้เลยนะครับ หกเจ็ดนะครับหกเจ็ด นะครับ นะฮะ ถามว่าจะเป็นอัญมณีมีราคาไหมครับยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะใช้เครื่องนั้นตรวจเช็คอีกทีให้นะครับนะครับ ดูไปก่อนนะครับในรูปนะครับแต่ละขึ้นนะครับ อันนี้พื้นฐานนะครับ ถามว่าตัวนี้ตรวจได้ไหมตั้งศูนย์นะต้องตรวจขึ้นมาตรงนี้นะครับมันจะเป็นอยู่ที่ sapphire sapphire หรือ หรือเป็นพวก ruby อะไรก็ก็แล้วแต่นะครับคือมันต้องตั้งขึ้นแล้วมาศูนย์นะครับมันจะอยู่ใน sapphire หรือ diamond นะครับ นะครับ ก็ต้องมาเช็คกันอีกทีนะครับนี่คือการให้ความรู้ นะครับใครดูคลิปหลังๆแต่ก่อนนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับนั่นเป็นการเช็คให้ดูนะครับการใช้อุปกรณ์ นะฮะ นะครับแต่ที่จริงจะใช้อุปกรณ์นี้ครับต้องตั้งศูนย์ไม่เกี่ยวกับอุณหภูมิหรืออะไรนะครับว่าจะเหนียวหนาแต่เราต้องดูเนื้อก่อนว่าเนื้อเนี่ย เนื้อหิน เนื้อแบบไหนถึงจะเป็นอัญมณีนะครับต้องเป็นเนื้อแก้วนะครับลักษณะเป็นเนื้อแก้ว นะครับ เนาะ นะครับ ถ้าระดับหินมันจะขึ้นอยู่นี่สี่นะครับสามสี่นะครับอยู่สามสี่นะครับ อ่า นี่เลยเป็นอย่างนี้นะครับจะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะ อันนี้ไม่ได้หลอกไม่ได้ล้างสมองเลยนะครับ นะฮะ มันเป็นหินทั่วไปพบเจอได้ง่ายนะครับเจอได้ง่ายนะครับเราบางทีเพียงว่าเรายังไม่เคย ค้นคว้าหรือดูเลยนะครับแต่ถ้าลองไปดู search อินเทอร์เน็ตหรือหาซื้อตาม Lazada นี่จะเจอเพียบเลยนะครับ สวยๆงามๆนะครับ ลองไปจับหินแถว Lazada อาจไม่แน่อาจจะเจอแต่ว่าผมได้ผมรับรองว่าเราต้องดูนะครับว่าแต่ละเม็ดแต่ละกะรัตไม่เท่ากันนะครับ ในภาพอาจจะใหญ่โตมโหฬารแต่ว่าซื้อออกมาอาจจะเป็นเหลือแค่กะรัตหนึ่งกะรัตนะครับ เนาะ นี่ครับ เนี่ยถ้าเครื่องดันไม่ถึงเนี่ยครับพวกเนี้ย ถ้าดันยังไม่ถึงเก้าผมไม่จำเป็นนะฮะ ผมไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องนี้ด้วยตามไปเลยนะครับแต่เพียงว่าผมอยากจะให้คุณดูรู้ว่าเออผมรักแฟนคลับทุกคนนะอืมเนี่ยครับ แล้วก็ให้ดูว่า มันใช่อัญมณีไหมแบบนี้มัน มันใช่หรือเปล่านะครับอ่าแบบนี้ มันใช่เพชรไหมนะครับคือช่องเราก็คืออยากดันให้เป็นเพชรนะครับ นะครับอยากเป็นเจอเพชรมากกว่าจะเจอพลอยอ่ะว่างั้นเถอะนะครับผมถึงไม่ค่อยหวงพลอยไม่ค่อยหวงอะไรนะครับ อ่าราคาถ้ามันถ้ามันสุดโก้จริงๆผมก็จะบอกราคาว่าเอออันนี้มันประมาณเท่าไหร่นะครับ นะครับ นะฮะ มันถ้ามันอย่างเงี้ยถามว่าเศษเล็กเงี้ยไปเจียได้ไหมเจียเจียยากมากนะครับแล้วรอยปีวิบวับนะครับหลายคนเข้าใจนะครับมันเป็นเศษแก้วเศษไอ้พวกนี้เฉยๆนะครับ อืม มันไม่ได้แดงออกมานะครับไม่ได้แดงออกมาเลย นะครับ นะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เป็นพวกอยู่ในกลุ่มขวดบนหยกใสแต่ว่าไฟส่องมาตัวนี้น่าจะแดง แดงหรือฟ้าอันนี้นะประมาณนี้ นะครับก็ยังมีเขียวเขียวละเลื่อนนะครับถ้าเขียวเลื่อนนี่ก็คือยังอยู่ในหยกนะครับตัวนี้ก็อยู่ในหยก นะครับหยกเนี่ยยังอยู่ในหยกก็ยังเขียวเรื่อยๆนะครับ เขียวเรื่อยๆเลยนะครับเขียวเรื่อยๆนะครับมันไม่ได้เขียวเข้มออกมามากมายนะครับ ก็อยู่ในหยกหยกจริงๆนะครับอยู่ในหยก นะครับอยู่ในหยกตัวนี้ก็อยู่ในหยกนะครับถ้าออกสีออกฟ้าอย่างนี้นะครับนะอ่า อ่าอันนี้ก็มาถูกทางนะครับอันนี้ก็หยกนะครับหยก หยกหยกเนื้อหยกอันเนื้อหยกนี่ถามว่าจะแตกง่ายไหมไม่ง่ายครับแน่นก็แน่นนะครับแน่นมากแน่นมากแต่ นะครับถามว่ากระทบไม่ถ้าไม่ทุบก็ไม่แตกนะครับไม่ทุบก็ไม่แตกนะครับอยู่ในกลุ่มนี้ ตัวนี้ก็ขึ้นสูงนะครับตัวนี้นะครับถามว่าใช้เครื่องนี้ตรวจนะครับ ตั้งศูนย์นะครับตัวนี้ตรวจขึ้นเท่าไหร่นะครับ อ่า สามสี่ผมให้สี่เลย นะครับผมให้สี่ แต่ขึ้นสอง สองสามนะครับสองสามของขีดไฟ นะครับแต่ถ้าใช้เครื่องนี้ตรวจนะครับความละเอียดมันแตกต่างกันนะครับ นะความละเอียดมันแตกต่างกันนะครับไปขึ้นไปทางหยกนะครับ นะ เราก็ไม่ได้ ดูถูกกันเนาะเออ นะครับนี่ครับเห็นไหมเป็นไหม เนื้อเดียวกันนะครับเนื้อเดียวกันคล้ายกันนะครับนะ ก็แต่ละหินบางก้อนเอ้ยทำไมคล้ายๆกันแต่ทำไมตรวจผลมันทำไมไม่เหมือนกันวะอะไรเงี้ย นะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าเนื้อผิวละเอียดความไม่เหมือนกันนะครับ อืม บางอย่างถ้าไม่ได้ไม่ได้จีไม่ได้ขูดก็ไม่เหมือนกันเราก็มาดูเนื้อกันอีกทีนะเนื้อเนื้อตัวนี้ เราก็ต้องมีไฟหลายสีนะครับตัวนี้ก็ สีนี้ก็มีเขียวนะครับข้างในก็เขียวนะครับนะฮะเขียวนะครับเออนี่ฮะ ไม่ใช่อ่อนๆนะครับเขียวเหมือนกันนะฮะแต่เพียงว่าเขียวไม่เยอะเขียวไม่เยอะเขียวไม่เยอะนะครับ เออ นะครับ ไม่ว่า คือเราก็ให้ความรู้นะครับ นี่ครับก็ตรวจกันนะครับนี่ก็ขึ้นหยกเหมือนกันนะครับ ขึ้นหยกนะครับหินชนิดนี้เป็นหินแต่งตกแต่งสวนอ่าตกแต่งสวนคนไทยเอาไปตกแต่งสวนครับไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะครับก็เอาไปตกแต่งสวนนะครับ จนกว่าใครจะพบค้นความลับได้นะครับ ก็ไปอย่างนั้นนะครับ นะฮะบ้านเราบ้านคือบ้านบ้านเราไม่ไม่ไม่ได้ว่าซื้อขายบ้านเราไม่มีความรู้เรื่องพวกหยกใสพวกอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะมีความละเอียดหนานะครับความละเอียดหนานะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับ ก็จะเป็นพวกหยกเหมือนกันหยกเหมือนกันนะครับถ้าถ้าอยู่ในพวกกลุ่มในกลุ่มตระกูลคอสคอดิเมอร์เนี่ยใช่เหมือนกัน นะครับ เหมือนคล้ายๆกันนะครับแต่ทีนี้มันไม่ ค่อยมีราคานะครับคือไม่มีราคาคือพบง่ายง่ายมันง่ายนะครับ แล้วค่าเคมีมันก็ต่างแตกต่างกัน นะครับ ตัวนี้ครับแสงทะลุได้นะครับ ต้องเอาไปเจียแต่งนะครับนะฮะ ตัวนี้มัน ขึ้นมานะครับตัวนี้นะฮะ นะครับก็อยู่ที่ พลอยนะหัวนี้หัวนี้อยู่ที่พลอยเกือบเกือบพลอยนะครับเกือบพลอยแต่อยู่ในอามันทิสนะครับ อืมนี่ครับ หัวเนี้ยใช้ได้เลยนะครับหัวนี้ อ่า ผมให้หัวนี้ครับหัวเนี้ยหัวนี้โอเคนะครับหัวนี้ตรงนี้เลยนะผมยอมรับว่าหัวนี้ใช่หัวนี้เป็นพลอยอ่อนครับหัวนี้เป็นพลอยอ่อน นะเป็นพลอยอ่อน อันนี้หยกนะครับหยก อืม นะฮะโอเค ไม่มีอะไรมากครับก็มีแค่นี้นะครับนี่นี่อันนี้พวกคอร์สนะครับพวกคอร์ส ตัวนี้เป็นพลอยอ่อนนะครับเป็นพลอยอ่อนนะครับเนื้อพลอยพลอยอ่อน นะครับก็ จะอยู่อ่า อ่ะนี่มันเป็นของที่พบเจอง่ายนะครับจะพบเจอง่ายนะครับนำมาสั่ง พบเจอง่าย นี่ครับ นี่ตัวนี้ขึ้นสูงเลยนะครับนี่ขึ้นสูงเลยนะครับ ในมุมที่แตกร้าวนะครับมาสามารถ อ่าถ้าทั่วไปก็จะอยู่นี่นะครับ นี่บางมุมไม่เหมือนกันนะครับบางมุมเหมือนกัน บางมุมนี่กดถึงไปไดมอนด์เลยนะครับบางมุมนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ต้อง ใสสะอาดเอาเป็นว่าใช้คำว่าใสสะอาดใสสะอาดแล้วกันเนาะ ใสแล้วก็สะอาด ใสสะอาดแล้วก็ลองเอาอุปกรณ์ตัวนี้สามารถตรวจได้ไหมนะครับถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับตัวนี้นะครับ นะถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับนะฮะถ้าตัวนี้ขึ้นอย่างนี้นะครับ มันจะอยู่พวกโทพาสขึ้นไปนะครับพวกโทพาสนะครับพวกโทพาส นะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้นะครับพวกโทพาสพวก sapphire ขึ้นไป นะครับ นะถ้าอยู่ระดับเจ็ดระดับแปดเนี่ยครับ จัดว่าเป็นพลอยแข็งแน่นอนนะครับ นะถ้าอย่างเงี้ยก็เป็นพลอยนะครับตัวนี้ นะครับ ถ้าใช้เครื่องนี้นะครับ นะพยายามอย่าไปโกงนะอย่าไปจี้เหลี่ยมแตกขาจี้เหลี่ยมหนาๆนะครับ นะครับถ้าขึ้นยิ่งเป็น diamond ยิ่งดีนะครับมันจะเป็นกลายเป็น sapphire เป็น ruby พวกกลุ่มตระกูลนี้เลยนะครับ คือให้คิดว่ามันเป็นพลอยเกรดดีเลยแน่นอนนะครับถ้าอยู่ระดับเจ็ดนะครับ นะถ้าต่ำกว่านี้ไม่เอาถ้าต่ำกว่านี้มันไม่ใช่ ไม่ใช่พลอยที่มีค่านะครับไม่ใช่พลอยที่มีค่า แล้วก็แต่ว่าไม่ใช่ไม่มีค่า แต่ต้องดูสีสีอีกทีสีแดงแดงจัดแดงอะไรเงี้ยนะครับต้องดูอีกทีนะครับต้องดูอีกทีโอเคนะครับเดี๋ยวไปสรุปกันอีก
ครับก็ต้องขอกราบสวัสดี <laughs> เอ้ยขอกราบสวัสดีนะครับมิตรรักแฟนเพชรช่องสารแนทุกท่านนะครับโดยที่ว่าใครได้ใช้ อุปกรณ์แบบนี้นะครับก็ได้ดูนะครับตอนช่วงสุดท้ายใครไม่ได้ดูนี้จะไม่รู้หรอกว่าความลับมันตัวนี้มันสามารถตรวจถึงอะไรได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับใครจะว่าโจมตีไงก็ก็แล้วแต่นะครับในทางที่ถูกที่ต้องที่ต้องที่ควรในสุดท้ายก็ต้องไปตรวจใบเซอร์หรือว่าในสุดท้ายก็ต้อง ผ่านเครื่องระดับนี้ไปก่อนเป็นเบื้องต้นนะครับแล้วส่วนจะไปส่องกล้องจุลทรรศน์ไปผ่านใบเซอร์อย่างนั้นก็ต้องมาเจียอีกทีครับถ้าไม่เจียก็ดูไม่ได้เหมือนกันนะครับนะครับถ้าไม่เจียเนื้อหรือไม่ผ่าเนื้อไปดูฐานหรืออะไรเงี้ยเขาไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นอะไรบ้างการส่องสะท้อนเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ต้องขอบพระคุณนะครับรุ่นพี่ที่เคยส่งคลิปส่งวิดีโอส่งหินส่งพลอยส่ง นะครับมาให้ดูแล้วก็เป็น เป็นความรู้เป็นวิชานะครับให้ให้ผมได้ มาวิเคราะห์สำหรับ ปัญหาในอนาคตที่ผมจะรู้ได้เลยว่าแต่ละคนก็ต้องส่งอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ว่ามีอะไรบ้างส่งคอสส่งหินมาผมก็ต้องเข้าใจว่าตระหนักถึงว่าความลำบากของ เจ้าหน้าที่แต่ละเจ้าหน้าที่ความรู้สึกของ แต่ละ ท่านนะครับที่ได้พบเจอมานะครับว่าโอ้โห มัน มันไม่ใช่ว่าแต่ละวันจะ จะประทับใจหรือไม่ประทับใจก็คือ คือเข้าใจถึงผู้ที่ส่งมาตรวจหรือว่ามาตรวจคือมันเป็นทั้งความหวังแล้วก็ความ อนาคตนะครับแต่เพียงว่า ต้องมีความรู้ต้องมีความรู้ครับถ้าไม่มีความรู้นี่ ครับอย่าไปคิดเองเออเองว่าอันนี้ใช่ไม่ใช่นะครับเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างนะครับต้องเราต้องเผื่อใจ อย่าไปคิดว่าของเรามันแพงหรืออย่าไปคิดอะไรมาก คือ คิดว่าของเราเนี่ย ใช้ได้หรือไม่ได้นะครับเขาไม่ริบไม่อมเราหรอกนะครับถ้าเราไม่เชื่อเขา เราก็ไปตรวจสอบตรงนู้นเขามันถ้าเกิดมันตอบใกล้เคียงกันเหมือนกันนะครับรับรองว่ามันไม่แตกต่างกันหรอกครับนะครับและยิ่งถ้าเราอยากจะรู้มากขึ้นเรา หาความรู้แล้วก็ไปตรวจสอบซื้ออุปกรณ์เลยนะครับซื้ออุปกรณ์เรามาตรวจนะครับ จะได้รู้ว่าเออมันแต่ละอย่างนะครับแต่ละอย่างแต่ละขั้นตอนเนี่ย มัน อุตสาหะเหมือนกันนะครับมันไม่ได้ว่าเครื่องพวกนี้ไม่ได้ว่าทำง่ายๆเครื่องพวกนี้มันต้องล้วนแล้วแต่ใช้ประสบการณ์นานนานเหมือนกันแล้วก็กว่าจะมาวิเคราะห์กว่าอะไรเงี้ย มันนานนะครับแล้วพวกหินพวกนี้กว่าจะมากระบวนการกว่าจะใช้เวลานานนะครับแต่เพียงว่าการเรามารู้ว่าเฮ้ยเขาสังเคราะห์แสงสังเคราะห์อะไรเงี้ย นั่นมันคือคือการเร่งกระบวนการสร้างสารขึ้นมาเร่งให้มัน เร็วขึ้นนะครับใช้ย่อเหมือนย่อแต่ถ้า อยู่ดีๆจะเอาพลอยที่อายุไม่ถึง อ่าเนื้อยังไม่ได้อะไรเงี้ยมาย่อมามาเร่งทำก็นานใช้เวลานานนะครับแล้วก็ถามว่าความอ่อนเนี่ย ครับอ่อนแน่นอนนะครับอ่อน เนื้อมันจะอ่อนเนื้อมันไม่แข็ง นะครับความคงทนไม่ได้ นะครับ แต่ก็สู้คุณภาพคุณสมบัติที่ตรวจแล้วมันตรงใช่ความเสถียรมันไม่เหมือนกันนะครับ ทองแท้ทองอ่อนทองผสมนะครับ ถ้าทองผสมมันจะแข็งนะครับถ้าทองแท้โดยแล้วมันจะอ่อนนะครับนะพลอยแท้นะครับ ยิ่งแท้ยิ่งแข็งนะครับถ้าพลอยยิ่ง ยิ่ง ยิ่งผสมยิ่งอ่อนนะครับนะก็ให้ความรู้ไปก็ขอบคุณมากครับรุ่นพี่ที่ ทิ้งข้อมูลทิ้งทิ้งพลอยไว้ให้ผมไปตรวจไว้อะไรนะครับก็ขอบคุณมากแล้วก็ทำให้เครื่องของผมนะครับสามารถตรวจได้ยืดอายุในการตรวจได้ครับอีกนานเลยนะครับขอบพระคุณมากครับบ๊ายบายคลิปนี้ไม่มีอะไรมากของพี่ ธีรนันท์นะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับคลิปหน้าเป็น กล่องของใครไปดูกัน เลย